ดวงของคนเกิดปีมะแมภาพรวมครึ่งปีหลัง เป็นปีแห่งการฟื้นตัวและการตัดสินใจเด็ดขาด หลังจากเจอความเหนื่อยและภาระสะสมมาตั้งแต่ต้นปี ครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาของการสะสาง ตัดสินใจ ปล่อยสิ่งที่เป็นภาระ ชีวิตจะมีการลดเพื่อเพิ่ม หรือยอมเสียบางอย่างเพื่อได้บางอย่างกลับมา เป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาว ลดเรื่องฟุ่มเฟือย และเริ่มต้นทางเลือกใหม่อย่างระมัดระวัง งาน คนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์เปลี่ยนบทบาทใหม่ รับผิดชอบเพิ่มขึ้น หรือโยกย้ายภายในองค์กร ช่วงที่เด่นคือเดือนสิงหาถึงตุลา เหมาะสำหรับการปรับแผนงานหรือเริ่มโครงการที่รอการอนุมัติ คนที่ทำธุรกิจฟรีแลนซ์ควรโฟกัสจุดแข็งของตนเองและลูกค้ากลุ่มเดิมก่อนขยายเพิ่ม หากคิดจะเริ่มใหม่ให้พิจารณาหุ้นส่วนให้ดี โดยเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน ข้อควรระวัง ระวังคนแทงข้างหลังหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารผิดพลาด ตรวจให้ละเอียดก่อนส่งมอบงานทุกชิ้น การเงิน ปีนี้เหมาะแก่การเคลียร์หนี้ วางระบบบัญชี และปรับโครงสร้างการเงิน หากหวังเงินก้อน รีไฟแนนซ์ เปลี่ยนสัญญา ช่วงปลายเดือนกันยาถึงพฤศจิกา มีโอกาสที่ดี รายได้พิเศษจะมาจากความรู้ ความสามารถเฉพาะตัว เช่น สอนงาน ขายความรู้ อบรมเฉพาะกลุ่ม ข้อควรระวัง ระวังเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพ คนใกล้ชิด หรือของใช้จุกจิก แต่รวมกันเป็นเงินจำนวนมาก สนใจดูดวงส่วนตัวราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจาะลึก ถามได้ทุกเรื่อง ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ ความรัก คนโสดจะได้รู้จักคนที่เข้ามาในจังหวะ เพราะมีเหตุร่วมกัน เช่น ทำงานด้วยกัน ช่วยเหลือกันในบางเรื่อง ความสัมพันธ์พัฒนาได้ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป คนมีคู่จะมีบทสนทนาสำคัญ เรื่องเงิน ภาระ การใช้ชีวิตในอนาคต หากผ่านได้ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นมาก ข้อควรระวัง อย่าดึงความคาดหวังเก่าๆ มาใส่คนในปัจจุบัน เพราะปีนี้เป็นปีของการเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจจริง สุขภาพ ระบบที่ควรระวังคือระบบย่อยอาหาร ระบบกระดูกและหลัง โดยเฉพาะออฟฟิศซินโดรม ภูมิแพ้จากความเครียด ระวังโรคซึมเศร้า เครียดแอบแฝง ควรพักให้เพียงพอและหากิจกรรมผ่อนคลายใจจริงๆ รับเสริมดวง สวดมนต์บทโพชฌงคปริตและอิติปิโสร้อยแปดจบทุกวันพระ ฟื้นพลังใจจากภายใน เปิดทางสุขภาพและปัญญา บริจาคของใช้จำเป็นให้ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเรื้อรัง แก้เคราะห์กรรมเรื้อรัง เสริมแรงบุญให้พบโอกาสที่ดี สีเสริมดวงคือสีเขียวอ่อน ขาวควันบุหรี่ สีเงิน ช่วยปรับคลื่นอารมณ์ให้นิ่งสงบ รับแรงเปลี่ยนแปลงได้ดี